ดูบอลหลังบ้าน สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมนะครับจ๊อชดูบอลหลังบ้านนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมขอหยิบยกคู่บิ๊กแมตช์คู่ศึกพรีเมียร์ลีกมาวิเคราะห์กันหนึ่งคู่นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมขอเลือกไปที่คู่ของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกไปเยือนเชลซีสิงโตน้ำเงินครามที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ คู่นี้เราไปดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยครับ เจ้าบ้านครับเชลซีครับอยู่อันดับที่หนึ่งร่วมกับลิเวอร์พูลและแมนยูครับแข่งไปแล้วห้านัดชนะไปสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครได้สิบสองเสียหนึ่งมีผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่บวกสิบเอ็ดลูกนะครับ มีสิบสามคะแนนถือว่าเป็นผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องของเชลซีเลยนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแข่งไปแล้วห้านัดครับอยู่อันดับที่ห้าชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ ได้สิบเอ็ดเสียหนึ่งลูก ผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่สิบประตูมีสิบคะแนนนะครับต้องบอกว่าแมนซิตี้ปีนี้ค่อนข้างจะผิดฟอร์มไปเล็กน้อยในการออกสตาร์ทนะครับ เราไปดูสถิติของคู่นี้กันหน่อยครับ คู่นี้ครับ head to head ที่เจอกันเนี่ยเป็นฝั่งเชลซีทำได้ดีกว่านะครับเชลซีฮะจากหกนัดที่เจอกันล่าสุดครับเป็นเชลซีฮะชนะได้ถึงสี่ครั้งครับไม่มีเสมอกันนะครับแล้วก็เป็นฝั่งแมนซิตี้ครับชนะไปได้สองครั้งครับโดยสามเกมหลังสุดนะฮะเป็นฝั่งสิงห์บลูเชลซีนะครับเอาชนะแมนซิตี้ไปได้เบ็ดเสร็จทั้งสามนัดเลยนะครับโดยเกมล่าสุดฮะเป็นเชลซีเอาชนะซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เราไปเช็คฟอร์มกันหน่อยครับห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ เชลซีฮะห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับชนะไปได้สามเกมครับแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยเกมล่าสุดฮะเชลซีเสมอให้กับแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูหนึ่งก่อนที่เชลซีฮะจะชนะในการดวลจุดโทษไปสี่ประตูสามในศึกคาราบาวครับ หรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับชนะไปได้สี่เกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยในศึกคาราบาวครับในเกมล่าสุดฮะชนะวีคอมไปหกประตูหนึ่งนะครับ เราไปดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับเชลซีครับผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้เนี่ยจะมีเมสันเมาส์ครับนะครับเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะฮะนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเอดูอาร์เมนดี้กับคริสเตียนพูลิซิชที่กำลังรอเช็คความฟิตครับโดยในรายของคริสเตียนพูลิซิชเนี่ย บาดเจ็บมาอย่างยาวนานเลยนะนะครับแล้วก็อาจจะมีชื่อในนัดนี้เป็นตัวสำรองนะครับ ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไม่มีรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับก็จะมีเป็นเบนจามินเมนดี้ครับที่ยังได้รับโทษทันอยู่นะต้องรอเช็คกันว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่นะครับส่วนในรายที่ต้องรอเช็คความฟิตในวันนี้นะครับก็จะมีโรดิโก้นะครับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกอีคายกูดูกันอับริกลาป็อกแล้วก็จอห์นสโตนนะครับโดยในที่สองรายหลังเนี่ยอาจจะไม่มีชื่อในเกมวันนี้นะครับ เราไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงในวันนี้ของทั้งสองทีมกันเลยครับ ฝั่งเชลซีครับคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเนนวามังดี้ครับแนวรับสามคนครับวันนี้เชลซีจะใช้ อันเดรียคริสเตนเซนครับเตียโกซินวาแล้วก็อันโตนิโอรูดิเกอร์ครับ กลางสี่คนครับเซซ่าเอสปริเกตา ฝั่งซ้ายจะใช้มาร์กอสอลองโซโดยตรงกลางครับจะใช้จอร์จินโยจับคู่กับมาเตโอโควาซิชครับ กลางรุกตัวทำเกมครับจะใช้ฮาคิมซีเยกกับไคฮาวเวิร์ดครับโดยจะทิ้งหน้าเป้าอย่างโรเมโลลูกากูลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับ ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเออร์ซอนอโมไรเอส แนวรับสี่คนวันนี้จะใช้ไควอลเกอร์เป็นแบ็คขวาครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะใช้ลูเบเนียจับคู่กับนาธานเนเก้ฝั่งซ้ายจะใช้ชอกกอนเซโลครับ ตรงกลางสามคนครับวันนี้จะใช้เฟร์นันโญฮะเล่นเป็นตัวตัดเกมนะครับแล้วก็ตัว ขับเคลื่อนเกมในทางกลางของแมนซิตี้วันนี้จะใช้คิวินเดบอยกับฟิลโฟเดนนะครับ สามประสานแนวรุกของแมนซิตี้วันนี้จะใช้กาเบรียลเคซุสครับ เฟรันตอเรสแล้วก็แจ็คกิลิตนะครับ มาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วงกำลัง มั่นใจกันเลยนะโดยเฉพาะในรายของฝั่งเจ้าบ้านครับช่วงนี้เนี่ยมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมนะนะครับแล้วก็ผลงานดีอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นรายการยุโรปแล้วก็บอลใน ประเทศของตัวเองนะครับส่วนฝั่งซิตี้ฮะอาจจะมีเป๋ไปบ้างในช่วง สตาร์ทช่วงต้นฤดูกาลนะครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วก็โทมัสทูเคิลฮะ จะเน้นเกมนี้เป็นพิเศษเพราะว่าถ้าหากเชลซีชนะวันนี้วันนี้นะครับก็ขึ้นหนีไปนำเป็นทีม อันดับหนึ่งเพียงทีมเดียวนะครับและแมนซิตี้ถ้าหากชนะในวันนี้เนี่ยจะทำแต้มเท่าเชลซีนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการลดแต้มของเชลซีไปในตัวด้วยนะครับแรงจูงใจค่อนข้างจะมีพอสมควรนะครับ ถ้าหากไปเทียบฟอร์มดูฟอร์มกันแล้วเนี่ยเชลซีตอนนี้เนี่ยจะดูเหนือกว่าแมนซิตี้เล็กน้อยนะครับยิ่งกลับไปดูสถิติที่เจอกันเนี่ยเชลซีทำได้ดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจน เรทราคาวันนี้ครับเปิดมาที่เสมอกันนะครับฉะนั้นเนี่ยมองภาพรวมของทั้งสองทีมฟอร์มการเล่นปัจจุบันสถิติที่เจอกันเนี่ย ต้องบอกว่าฝั่งเชลซีดูดีและดูใสกว่าค่อนข้างจะมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจากเรทราคาเสมอกันเนี่ยผมขอเลือกวางไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างสิงห์บลูเชลซี มีดีกว่าที่คิดแน่นอนครับฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับกับผมอะจ๊อชดูบอลหลังบ้านนะครับ ก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ Facebook Fanpage ครับดูบอลหลังบ้าน และ YouTube ครับดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันครับ ตัวผมก็อยากจะฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อที่จะคอบอลอย่างพวกเราเนี่ยจะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอล แบบนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ถ้าใครคิดว่าผลสกอร์ออกมาเป็นรูปแบบไหนเนี่ยสกอร์เท่าไหร่เชลซีชนะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่ศูนย์ หรือเสมอกันหรือซิตี้ชนะ สองศูนย์ สามศูนย์ เนี่ยบอกผมหน่อยนะว่าสกอร์จะออกมาหน้าไหนนะครับผมเชื่อว่าต้องมีคนแม่นสักคนหนึ่งแหละนะนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมและทีมงานดูบอลหลังบ้านต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ